สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับ วันนี้ Bike DIY จะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระโหลก press fit ธรรมดาเป็นกระโหลกที่มีเกลียวตรงกลางนะครับ หรือว่า Ninja Token นะครับ นี่นะครับ Ninja Token ที เอฟ ยี่สิบสี่ทับสอง นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเกลียวตรงกลางนะครับ เครื่องมือที่แถมมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องนะครับว่า ในกล่องนี้จะมีอะไรบ้าง แต่ก่อนหน้านี้นะครับ อาจารย์ท่านอาจารย์เจ้าของรถนะครับ บอกว่าเวลากดแรงๆนะครับ มันจะมีเสียงออดออดแอดแอดนะครับ ผมก็เลยบอกว่า อืมอาจารย์ครับลองเอากระโหลกที่มันมีเกลียวกลางมาใส่ดูไหม เพราะว่ากระโหลกตัวเนี้ยมันจะสวมเข้าหากันก็จริง แต่จะมีข้อต่อเกลียวสวมเข้าหากันเผื่อมันจะแก้ไขได้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเกลียวหมุนแบบนี้ ซึ่งมันจะให้ความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงเป็นลักษณะท่ออันเดียวกันนะครับเห็นไหม นะครับ ที เอฟ ยี่สิบสี่ Ninja Token นะครับ ซึ่งกระโหลกเนี่ยสามารถที่จะใส่กับ บี บี สามสิบ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่กับเฟรม บี บี แปดหก บี บี เก้าสอง บี บี แปดเก้าจุดห้า นะครับผมก็ใส่ได้สามไซส์สำหรับในชิมาโน่นะครับ สำหรับ บี บี สามสิบ ก็ press fit ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะมารื้อนะครับนะครับหนึ่งนะครับรื้อขาจานออกสองเอากระโหลกเก่าออกสามเอากระโหลกใหม่เข้าไปติดตั้งสี่ประกอบขาจานนะครับ อ่า ลองหมุนดูนี่กระโหลกเดิมนะครับ นี่กระโหลกเดิม ซึ่งกระโหลกเดิมเนี่ยผมเคยอัดจระบีลูกปืนไปน่าจะสองรอบนะคันนี้สองถึงสามรอบแล้วนะครับ นี่ก็ ถือว่าลื่นใช้ได้นะเห็นไหมมีฟรีกลับด้วยมีฟรีกลับด้วย อีกรอบหนึ่งนะครับสกิดเบาๆนะครับ ก็ถือว่าลื่นดีนะครับเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละลื่นดีนะ สำหรับในกล่องนะครับที่เขาแถมมาด้วยนะครับ ก็จะมีหนึ่งชุดกระโหลกนะครับ พร้อมกับลูกปืนเอาไว้ติดตั้งนะครับ แล้วก็มีประแจคอยที่จะเอาไว้หมุนกระโหลกเข้ากับชุดเฟรมนะครับ โดยมีเดือยล็อกอยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่คือเป็นตัวตัวล็อกนะครับ เห็นไหมเป็นฟันเป็นซี่เป็นซี่นะครับ อ่าแล้วก็มาสวมตรงนี้เวลาเราจะหมุนนะครับ แล้วก็ใช้ประแจที่ซึ่งเอาประแจจับบล็อกนั่นเองนะครับ สอดลงไปในช่องนี้สี่เหลี่ยมแก๊บนะครับแล้วเราก็หมุนได้นะครับ ผมเอาไว้ขันกระโหลกเข้า หรือถ้าใครไม่มีประแจแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ประแจเลื่อนหรือประแจเบอร์ใหญ่ๆจับตรงนี้นะครับ จับเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็หมุนหรือประแจเป็นบล็อกขนาดใหญ่ก็หมุนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีชุด พี เอฟ สามสิบ มีอะแดปเตอร์สำหรับแปลงเข้ากับขาจานใช้กับ บี บี สามสิบ นะครับ จะมี spacer แถมมาอีกประมาณ ห้า ชิ้นนะครับ spacer ห้าชิ้น แล้วก็หรือว่าแหลแหวนรองแหวน แหวนรองนั่นเองนะครับผมหมดพูดผิดพูดถูกลิ้นรัวลิ้นพันกันหมดแล้ว ก็จะมี สองจุดห้ามิลลิเมตรตัวนี้เอาไว้สับสำหรับรองกับเสือภูเขานะครับ เอ็ม ที บี เก้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ต้องลองนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งกระโหลกเสร็จแล้วเนี่ยใส่ขาจานก็ต้องลองตัวนี้เข้าไปทำไมต้องลองนะครับ เพราะว่าในการติดตั้งเนี่ยเขาคำนวณมาจากโรงงานแล้วนะครับว่า อ่าเฟรม นะครับเขาคำนวณตามระยะของเฟรมนะครับทุกคน ก็จะมี บี บี สามสิบ นะ พี เอฟ สามสิบ แล้วก็มี ตัวนี้สำหรับชิมาโน่ก็จะเป็น บี บี แปดสิบหก บี บี แปดสิบเก้าจุดห้า บี บี เก้าสิบสอง เฟรมนะครับที่จะใช้กับ ที เอฟ ยี่สิบสี่ นี่นะครับผมก็ตัวนี้เป็นขาจานอ่าอัลเตก้านะครับ ก็ตัวนี้เรามาอ่านดูรายละเอียดนะครับผมจะบอกว่า การติดตั้งมีอะไรบ้างนะครับ มีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขหกนะครับ right cup ก็คือกระโหลกทางด้านขวานะครับอ่านี่นะครับ ตามแผนผังนี้เลยนะครับ จุดที่สองนะครับ หมายเลขสอง left cup นะครับ แล้วก็จะมี หมายเลขสามประแจขัน installation tool นะครับผมเครื่องมือติดตั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ สองจุดห้ามิลลิเมตร spacer หนึ่งชิ้นนะครับ แต่มีข้อแม้นะครับว่าไอตัวไอตัวหมายเลขหกเนี่ยเขาจะขีดเส้นนะครับว่าใช้ตอนไหนนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะใช้สำหรับสวมเข้าไปที่ขาจานนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาติดตั้งเข้ากับที่เป็น road นะครับ road crankset ก็คือ RoadBike เนี่ยนะครับ หรือว่าเสือหมอบเราเนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าไม่ต้องใช้นะ no spacer นะครับ no spacer ก็หมายความว่าไม่ต้องใช้แหวนทั้งห้าชิ้นนี้นะครับ เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับผมก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับเผื่อเราเอาไปติดตั้งเข้ากับเสือภูเขาหรือว่าเฟรมอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ที่แน่ๆ บี บี สามสิบ ต้องใช้แน่นอนนะครับผม บี บี สามสิบ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอดขาจานออกก่อนนะครับ คลาย คลายน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ น็อตขาจานนะครับผม ตัวเดือยล็อกนี่ก็อย่าให้หายนะครับ เป็นตัวล็อกไม่ให้ตัวขาจานหลุดออกจากแกนนะครับผมเก็บไว้ดีๆ ตัวนี้ก็ หมุนออกได้เลยนะครับ อ่าฝาปิดขาจานนั่นเองนะครับ ตัวล็อกนะครับ ตรงนี้เราใช้มือเคาะออกก็ได้นะครับ ประคองทางใบจานด้านนี้ไว้นะครับใบจานด้านนี้นะครับ เคาะเบาๆอ่าแค่นั้นนะครับ ออกมาแล้ว แล้วก็ดึงออกได้เลย เรียบร้อยครับ ขาจาน ออกมาแล้ว แล้วก็มาดู กระโหลกชุดเดิมนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาตัวนี้เป็นเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับ เป็น บี บี แปดหก นะครับนะครับแปดหก ก็คือ ตรงไหนนะครับ เรา เราวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ระยะนะครับ ระยะตรงนี้นะครับ บี บี แปดหก ก็คือตรงนี้มันกว้างแปดสิบหกเซนนะครับผมแปดสิบหกเซนนะครับ เดี๋ยวจะเอากระโหลกเดิมออกนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือ DIY นะครับ DIY ของผมนะครับ ที่หลายๆคลิปตั้งแต่ทำจักรยานมานะครับ ตั้งแต่ ใช้เครื่องมือตัวนี้มาดันออกนะครับ อ่าก็จะใช้แหวนอีแปะตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับ สอดเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ สอดเข้าไปในห้องห้องของแกนกระโหลกนะครับ เนี่ยเพื่อให้มัน อยู่ในแนวลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนอยู่ในแนวลักษณะนี้แล้วผมก็จะสอด สอดตัว ประกับนั้นดันออกมานะครับแล้วก็จะ ใช้การดูดออกนะครับ สวมมาทางด้านนี้นะครับแล้วก็เอา เจ้านี้เข้าไปนะครับผม แล้วก็มี บูทสำหรับที่จะทำ center ไม่ให้มันเอียงไปเอียงมานะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปลองไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับคลิปเก่าๆว่าเครื่องมือพวกนี้มาได้ยังไงทำยังไงนะครับมีขั้นตอนการทำคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สามอย่างละเอียดนะครับจนสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ อ่าหลุดออกมาได้ง่ายๆนะครับนี่ นี่นะครับ ออกมาสวยๆเลยนะครับทุกคนนี่ เหลืออีกทาง ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะ ดูดกลับไปนะครับ หมุนทางด้านนี้นะครับก็จะหลุดกระโหลกทางด้านนี้ก็จะหลุดออกมา อ่าออกมาแล้วนะครับ ง่ายๆเลย นี่ครับตัวชุดกระโหลกนะครับออกมาแล้ว มีทรายนะครับมีเม็ดทรายเข้าไปนะครับอาจจะเกิดจากเข้าไปในช่วงของตัวท่อที่เป็นสลิงเนี่ยนะครับ เข้าไปในนี้นะคิดว่านะ พอเข้าไปในนี้เข้าไปไม่ได้แน่ๆเยอะขนาดนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็มาเคลียร์ห้องเสื้อกระโหลกนะครับด้วยการทำความสะอาดอาจจะฉีดน้ำยาล้างอะไรต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอทำความสะอาด ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมเคลียร์ ตัว กระโหลกนะครับตัวเบ้าที่จะใส่กระโหลกเข้าไปนะครับหรือว่า bottom bracket เนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้จระบีนะครับทาเข้าไปบริเวณส่วนนี้ ทั้งสองด้านนะครับผม หลังจากนั้นนะครับในการติดตั้งเนี่ย เรามาดูสิ่งที่จำเป็นในการใส่กระโหลกนะครับ ฝั่งนี้เขาเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น drive side นะครับ drive side ก็คือฝั่งขาจานนะครับที่มีใบจานใหญ่ๆติดอยู่นะครับ แล้วก็ non-drive เนี่ยก็คือฝั่งที่ไม่มีใบจานก็คือขาเดี่ยวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านเกลียวเนี่ยเราต้องเอา มาใส่เข้ากับฝั่งที่เป็นสับจานนั่นเองนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ด้านเกลียวนะครับ ฝั่งที่เป็นสับจานนะครับเนี่ยนะครับ สับจาน ก็ใส่เข้าไป ทางด้านนี้นะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เอาฝั่งที่เป็นนอนนอนไดเนี่ยนะครับ ไปใส่ฝั่ง ตรงข้ามนะครับผมเราต้องใส่จระบีเข้าไปในนี่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเกลียวด้วยนะครับผม อาจจะไม่ต้องเยอะมากนะครับ แต่มันติดมีติดติดอยู่ที่เกลียวนะครับผม แล้วก็ทำการ หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ การหมุนเนี่ยช่วงแรกเราอาจจะขยับดูก่อนนะครับว่า ฝั่งไหนมันควรจะเข้าไปตรงไหนนะครับ เพราะว่า ทั้งสองด้านมันหมุนเป็นเกลียวเข้ากับเข้ากันสม่ำเสมอนะครับ ส่วนผมจะเลือกใช้ การหมุน แล้วก็บีบเนี่ยเอามือดันฝั่งนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็จะเอามือนี้หมุนฝั่งนี้เข้าไปด้วยก็ได้นะครับ แทบจะเอามือดันเลยนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วนะครับ มันเข้าไปประมาณ เหลือประมาณสักฝั่งละสามมิล ผมจะเริ่มใช้ประแจขันทีละข้างนะครับ สลับกันสลับกันให้มันเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมเอาเครื่องมือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สวมเข้าไปนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ ประแจบล็อกนะครับ สอดนะครับผม แล้วก็ขันไปเลยนะครับ เราก็ดูฝั่งนู้นก็เรื่อยนะครับ มันจะ ดึงดึงตัวตัวมันเองเข้าไปนะครับผม เราก็ต้องดูสองข้าง นะนะครับ พอเราขัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาดูว่า มันเข้าไปสนิทดีหรือยังนะครับ ตรงเขี้ยวล็อกตรงนี้นะครับ เห็นไหมฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ถามว่าออกแรงเยอะไหมนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ เอาแค่มันสนิทก็พอนะครับทุกคน <laughs> เอาแค่สนิทก็พอนะครับ อาจจะย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่ขาจานสวมไว้ได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เวลาเราติดตั้งเสร็จจุดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องสังเกตคือมันจะมาถูเข้ากับตรงส่วนของสับจานเห็นไหมครับ นี่แทบจะไม่ถึง เออเนี่ยนะก็เหลือเยอะนะครับ ประมาณหนึ่งเซนเหลือเยอะมากนะครับ แต่จะมีบางรุ่นที่ว่าเราปรับอาจจะปรับสับจานออกมาเยอะเกินไปนะครับ โดยเฉพาะเวลาเรา กด shifter ขึ้นมาที่ จานใบใหญ่นะครับ ให้โซ่มันขึ้นมาที่จานใบใหญ่เนี่ยนะครับ อันนี้ทุกคนก็ต้องดูนะ นะ มาถูแก๊สนะครับ อาจจะสะดุดทำให้ตัวเองล้มขณะปั่นก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราตั้งระยะของน็อตตัว high กับ low เนี่ยนะครับ มันออกมาเยอะจนเกินไปนะครับ พอเราสับขึ้นมาใช่ไหมปึ้งนะครับ อาจจะมีบางจังหวะที่มันมาเกี่ยวเข้าพอดี อาจจะทำให้เราเสียหลักล้มนะครับ จักรจักรยานล้มเนี่ย เราไม่มีอะไรที่จะประคับประคองตัวเองได้นอกจาก แขนขาของเรานะครับ การล้มมันกำหนดท่าไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเท้าเราก็ติดอยู่กับบันไดคลีตนะครับ ก็ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ บางคนบอกว่าเออไม่ติดไม่อะไรหรอกนะ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองลองดูนะ เพราะว่า อาจจะเจอแต่ละเฟรมก็อาจจะเจอลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเฟรมไหนมันเป็นลักษณะนี้ก็ ต้องพยายามดูตรงนี้นะครับ ทริปเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเราขันขาจาน หรือว่าฝาปิดขาจานนะครับ เนี่ยนะครับ เข้าไปเนี่ยนะครับ เวลาเราจะปิดใช่ไหม ตรงเนี้ยคือเราขันเข้าไปจนสุดก่อน แล้วก็คลายออกนะครับ ทุกคน อ่า คลายออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราพยายามดูว่านะครับ ดูว่ามันฝืดมันหนืดไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเราขันจนแน่นเกินไปเนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ลูกปืนมันเกิดความเครียด แล้วก็มันไม่ลื่นเท่า เท่าที่ควรแค่นั้นเองนะครับ ก็ตรงนี้ถามว่ามีผลเสียอะไรไหม ก็อาจจะทำให้ลูกปืนเครียดไปหน่อยนะครับ ก็คือปรับตั้งให้อยู่ในระยะที่ที่พอเหมาะนะครับ ที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ขาจานนั้นมันลื่นลื่นพอดีนะครับผม อ่า แต่ถ้าว่าเราปรับแบบว่าห่างเกินไปมันก็จะทำให้ขาจานมันเกิดความสึกหรอได้นะครับ มันไม่แน่นนั่นเองนะครับผม จากนั้นเราก็ นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราก็ล็อกทำการล็อกเลยนะครับ ล็อกประแจหกเหลี่ยมตรงนี้ให้แน่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเทสดูความลื่นนะครับ ความลื่นตรงนี้ดูนะครับ เสียงไม่มีคลืดคลาดนะครับ ไม่มีคลืดคลืดคลาดคลาดนะครับผม ก็ต้องลอง run-in ดูก่อนนะ ทุกคนนะ ลอง ลอง run-in ดูก่อนนะครับ อืม ถ้าเป็น run-in เหมือนเครื่องยนต์ก็ต้องสตาร์ททิ้งไว้อย่างน้อย เป็นวันนะครับ อ่า สิบแปดชั่วโมง โอ้โห อันนี้เราก็ต้อง ปั่นไม่หยุด สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เป็นการ run-in <laughs> จะปานนั้นหรือเปล่า <laughs> ขนาดนั้นบ่หือ <laughs> โอเคครับ ก็ต่อไปลองใส่โซ่นะครับผม โอเคนะครับ